Ekañcaṃ jānāmi. Ekañcaṃ na jānāmi. Rattipariyantā. Ekañcaṃ jānāmi. Ekañcaṃ na jānāmi.
ญาติโยมชาวบ้านก็
Ekañcaṃ carāmi. Ekañcaṃ na carāmi. Rattipariyantā. Ekañcaṃ carāmi. Ekañcaṃ na carāmi. Āpattipariyante. Ekacce me majjhiko. Ekacce nite majjhiko. Rattipariyante. Ekacce me majhiko.
แม่หวัดดี พ่อหวัดดี ผู้ใหญ่หวัดดีค่ะ ผู้ใหญ่
การจัดอยู่ปริวาสกรรม ของสำนักปฏิบัติธรรมสวนป่าบ้านซาด ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งปกติจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 เดือนมิถุนายน ถึงวันที่ 3 เดือนกรกฎาคมของทุกๆ ปี ในการจัดอยู่ปริวาสกรรมนี้ ก็จะมีอุบาสกอุบาสิกาอีกจำนวนหนึ่ง มาบวชเนกขัมมะบารมี หรือที่บางแห่งเรียกว่าบวชชีพราหมณ์ เพื่อประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมตามจำนวนวันที่พระสงฆ์อยู่ปริวาส ดังนั้นเป้าหมายของการอยู่ปริวาสก็เพื่อให้พระสงฆ์ได้อยู่ปริวาสกรรม ชำระสังฆมณฑลให้บริสุทธิ์ เป็นการจรรโลงพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหลักสำคัญอีกอันหนึ่ง และก็ต้องการให้อุบาสกอุบาสิกามาบวชเนกขัมมะบารมี บำเพ็ญโพธิสัตวบารมี คือเนกขัมมะ เพื่อที่จะประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม จรรโลงพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงแข็งแรงสืบต่อไป สำนักปฏิบัติธรรมสวนป่าบ้านซาดนี้ ในการจัดกิจกรรมอยู่ปริวาสอย่างนี้ จะมีญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาจำนวนมาก ได้มาทำบุญตักบาตร ญาติโยมที่มาก็มาจากทุกสารทิศ มาจากทุกฐานะอาชีพ เพื่อมาทำบุญตักบาตรบำรุงพระพุทธศาสนา บำรุงพระสงฆ์ในการอยู่ปริวาสประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม การพระศาสนาจะมั่นคงแข็งแรงได้นั้น จะต้องอาศัยการบำรุง ของ อุบาสกอุบาสิกาชาวพุทธ ซึ่งอุบาสกอุบาสิกาชาวพุทธนั้น ส่วนมากจะเป็นชาวบ้าน ทั่วๆไป แต่ก็อยากจะเห็นส่วนทางราชการ คือรัฐบาลได้มีส่วนร่วมในการอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา ถ้าฝ่ายรัฐบาล มีส่วนร่วมอุปถัมภ์บำรุงพุทธศาสนาอย่างจริงจัง ก็จะทำให้พระพุทธศาสนาในประเทศไทยนั้นมีความมั่นคงแข็งแรง นั่นก็หมายความว่า ฝ่ายรัฐบาลจะต้องมีกระทรวงพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เพื่อที่จะให้มีรัฐมนตรีประจำกระทรวง นำ เรื่องราวข่าวสารนำความเป็นจริงนำ สิ่งที่จะทำให้พุทธศาสนามั่นคงแข็งแรง ไปสู่คณะรัฐมนตรี เพื่อที่จะได้พิจารณาตัดสินว่าเราควรจะมีวิธีปฏิบัติต่อพระพุทธศาสนาอย่างไรให้มีความมั่นคงแข็งแรง เพราะพระพุทธศาสนานั้นเป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยเป็นรากฐานของความอยู่เย็นเป็นสุขของประเทศชาติและประชาชน หากรัฐบาล มีความสนใจทางนี้ การพระพุทธศาสนาก็จะมีความแข็งแรงมั่นคง ช่วยประเทศชาติอีกทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ด้านการอบรมศีลธรรมให้แก่ประชาชน ด้านที่อยู่อาศัยของคนชรา ที่ในวัดนั้นมีที่มากมาย พอที่จะสร้างบ้านพักคนชราได้สบายๆ และบ้านพักคนชรานั้น คนชราก็จะมีที่อยู่อาศัย ในคราวที่สูงวัยได้มีอยู่ใกล้ชิด พระพุทธศาสนาได้ชิดกับพระสงฆ์ได้ปฏิพฤติปฏิบัติตนในการที่จะทำนุบำรุงพุทธศาสนาในบั้นปลายชีวิต เหตุนั้น เรื่องของกระทรวงพุทธศาสนาแห่งชาตินี้จึงเป็นเรื่องจำเป็นในบัดนี้แล้ว เพราะประเทศชาติจะมั่นคงได้จะต้องอาศัยหลักพื้นฐานคือศาสนาเป็นหลักใจช่วยทนุบำรุง จรรโลงใจของประชาชนให้มีความมั่นคงในประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และนอกจากนั้น การที่มีกระทรวงพุทธศาสนาแห่งชาตินั้นก็จะมีปลัดกระทรวง อธิบดีกรมต่างๆและข้าราชการต่างๆเป็นชาวพุทธที่มีความรู้มีความเข้าใจมีความรักในพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง นอกจากนี้แล้วยังมีหลักอีกอันหนึ่งก็คือธนาคารชาวพุทธแห่งประเทศไทยหากมีได้ก็จะช่วยให้การพระศาสนาไม่เกิดความมัวหมองเพราะเงินทองต่างๆนั้นก็จะนำไปสู่ฝากไว้ที่ธนาคารชาวพุทธแห่งประเทศไทยและธนาคารชาวพุทธแห่งประเทศไทยนี่แหละที่จะช่วยกำจัดปัญหาในเรื่องการเงินของพระสงฆ์พระสงฆ์ที่ไป ได้รับเงินจากญาติโยมมาจะรับเงิน ที่เป็น ใบประวารณาของธนาคาร หรือจะอาจจะเรียกว่าใบสลิปของธนาคารก็ได้ ที่ญาติโยมทำบุญแล้วเขียนสลิปของธนาคาร แล้วพระสงฆ์เอาสลิปนั้น ไปให้ไปใส่ในธนาคาร พระสงฆ์ก็จะไม่ได้จับเงิน แต่จับสลิปของธนาคารเข้าไปฝากไว้ธนาคาร แล้วพระสงฆ์ก็จะจับจ่ายใช้สอยด้วยระบบแอปของ ธนาคาร คือใช้ระบบแอปจับจ่ายใช้สอย โดยไม่จำเป็นจะต้องจับเงิน ก็จะเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอีกทางหนึ่งของประเทศชาติหรือรัฐบาล ด้วยเหตุนั้นรัฐบาลไทยในฐานะที่ เป็นผู้ปกครองชาวพุทธ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ จะต้องตระหนักถึงเรื่องของธนาคารพระพุทธศาสนาอีกส่วนหนึ่งด้วย นอกจากตระหนักถึงเรื่อง กระทรวงพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย เพราะเมื่อมีกระทรวงพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนั้น การศึกษาของเด็กและเยาวชน พระสงฆ์ก็จะช่วยได้อีกทางหนึ่ง คือพระสงฆ์จะต้องเปิดโรงเรียน การกุศลของวัดได้อีกมากมาย และการปริยัติธรรมศึกษาของพระสงฆ์ที่จัดให้แก่เยาวชนก็จะเปิดได้อีกมากมาย รัฐบาลก็จะบริหารกระทรวง ด้วยความมั่นใจว่า พระพุทธศาสนานั้นจะช่วยจำลง ประเทศชาติ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ประเทศชาติของไทยก็จะมีความมั่นคงด้านชาติ และก็ด้านศาสนาอย่างจริงจัง ให้เป็นสมเป็นประเทศที่มีพระพุทธศาสนาถึง เป็นศาสนา ถึงจะไม่เป็นศาสนาประจำชาติ แต่ก็มีกระทรวงพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ช่วยดูแลพระพุทธศาสนาอย่างมีความมั่นคงแข็งแรง